ในมุมของภาคเอกชนนะครับมองเรื่องนี้ยังไงบ้างเนี่ยครับการเปิดบายพาสเข้าไปสู่ระบบอย่างเงี้ย
ผมว่ามันเป็นบริบทในการทำงานใหม่
ครับ
นะครับที่ท่านผู้ว่าพูดถึงเรื่องแพลตฟอร์ม
อืม
เรื่องของนำปัญหาเข้ามาให้ทุกคนมองเห็น
อืม
นะครับเรื่องของการวัด KPI ที่ชัดเจน
ครับ
นะครับโดยที่ จริงๆแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่
ใช่ ใช่
เพียงแต่ใช้ประสิทธิภาพของคนให้มีความกระตือรือร้น
ครับ
แต่ของเหล่านี้ถ้าเกิดจะทำได้เนี่ย อันนี้ไม่ได้อวยกันหรืออะไรนะครับมันเป็นเรื่องของภาวะผู้นำภาวะผู้นำสำคัญ
อืม อืม
นะครับเรื่องของการ lead by example
อืม
นะครับตื่นเช้าไปทำงานจะเป็นตีสี่ตีห้าไปลงพื้นที่จริงๆเข้าใจปัญหาจริงๆ
ครับ
ของประชาชนมีการตรวจ สอบตรวจวัดอย่างชัดเจน
อืม
นะครับผมว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นนิมิตหมายอันดี
อืม
ไม่ว่าจะแค่ประชาชนที่มีความหวัง แต่ข้าราชการเองข้าราชการที
ที่ทำงาน่
มีความสามารถ
อืม
ที่มีความต้องการที่จะแก้ไขปัญหาของประชาชนจริงๆเนี่ย ผมว่าเจอผู้นำที่มีความเด็ดขาด
อืม
แล้วก็มีความแล้วมีความจริงใจนะครับแล้วก็เรื่องเมื่อกี้ท่านผู้ว่าพูดไปนิดนึงเรื่องของการทำงานแบบเป็นไซโล
อืม
นะครับ มีการชอบอธิบายให้ฟังตลอดเวลาว่า ผมชอบพูดคำนี้อธิบายให้ฟังตลอดเวลาทำไมถึงทำไม่ได้ เป็นหน้าที่ของการประปา เป็นหน้าที่ของการไฟฟ้านครหลวง
เออ
นะครับการที่ทลายไซโลเนี่ยการทำงานร่วมกันเนี่ย มันเป็นอะไรที่ทำให้คนมีความหวัง
อืมอืม
ไม่ใช่ว่าอธิบายให้ฟังตลอดเวลาทำไมถึงทำไม่ได้
อืม
คุณถูกเลือกขึ้นมา
อืม
เพื่อให้ทำให้ได้ ไม่ใช่มาอธิบายว่าทำไมถึงทำไม่ได้
คือคุณอาสาไม่ใช่คุณเสียสละเข้ามาเฉย
ซึ่ง อย่าง คุณอาสาแต่บางคนก็พูดจะเสียสละแต่จริงๆแล้วก็อยากมาผมว่านะครับ แต่ว่าก็เป็นอะไรที่เราทราบกันดีอยู่นะครับ
ครับ
เรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
อืม ครับ
เดี๋ยวผมเสริมนิดนึงเสริมนิดนึงแต่ผมว่าไอ้คำว่าไซโลเนี่ยแต่ถ้า เรามีความ ตั้งใจที่ไปประสานงานทุกคนอยากประสานงานนะพี่ตุ้ม
เออๆๆ
ยกตัวอย่างเช่นไอ้ถนนพระราม3ใช่ไหมพวกเราเคยไม่รู้มันกระแทกกระแทกเงี้ยผมจำได้เลยวันก่อนไปอ่ะมี น้องคนหนึ่งเขาบอกว่าลูกเขาคลอดก่อนกำหนดเลยอ่ะเมียอย่างเพราะว่าแบบมันกระเทือนมากเลยนะใช่ไหม
โอ้ โอ้
แล้วก็เป็นปัญหาที่แก้มานานมากเลยอ่ะ
ครับ
วิธีผมก็ไปเรียนเชิญท่านผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงเลย
ครับใช่
ท่านเป็นคนทำเอาท่อตอนนั้นคือเอาท่อสายไฟฟ้าลงดินไง
ครับ
ท่านก็มาเลยนะก็มาเจอท่านก็ให้เกียรติมาเจอเลยอ่ะคือถ้าเกิดผู้ว่ามาเองนะลูกน้องก็
เรียบร้อย
เรียบอ่ะมันก็เรียบได้ถูกไหมหรือไม่ถ้าเกิดโอเคผู้รับเหมาบางคนไม่เชื่อเราก็สั่งหยุดงานเลย ถูกไหมอย่างที่
ที่ล่าสุดที่ถนนวิทยุ
ลมที่สารสินที่วิทยุเราก็บอกสั่งวิทยุเนี่ยมันผมเห็นทุกวันเพราะผมไปวิ่งสวนลุม
ครับ อืม
มันก็น่าจะรู้นะไอ้ผู้รับเหมานี่นะ ว่าเราเดินข้ามสะพานลอยเนี่ยทุกวันว่าโอ้โหมันเอา ยางมา
ป๋า
ตี 5ปิดเอายางมาตอยแล้วก็เนี่ยมอเตอร์ไซค์ขับก็เลยสั่งหยุด
ครับ
บอกให้หยุดไปเลย
วันเดียวเรียบร้อย
วันเดียวเรียบร้อยถูกไหมเพราะว่าอันนี้มันคือเราก็ต้องมีใช้อำนาจเราให้เป็นอ่ะเราไม่ได้แกล้งเขาถูกไหม
ครับ ครับ
แต่ผู้รับเหมานะคิดตังค์ไปแล้วไอ้เรื่องการก่อสร้างการบริหารจัดการพวกนี้
อืม อืม ครับ
แล้วมันก็ต้องทำให้ดีนะผมว่าก็เรียนว่าทุกคน ตั้งใจแล้วถ้าเกิดเราแบบ อ่อมน้อมถ่อมตนนะเราก็ยกมือไหว้เขาไปทั่วอย่างกรมราชทัณฑ์
ครับ ผม
เราก็ไปเจอ
ยกมือไหว้ผู้ต้องขังแล้ว
ใช่ไหมผมว่าทุกคนอยากจะช่วยทุกคนอยากจะเห็นประชาชนมีความสุขนะแล้วผมว่าข้าราชการดีๆมีเยอะนะครับ
ครับ
ที่เขาอยากจะช่วยแต่ว่าเพื่อนเขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสอะไรอย่างเงี้ย นะผมว่าที่เห็นมาก็ต้องเรียนไม่ได้ว่า ทลายไซโลไม่ได้ยากหรอกแค่เราไปคุยกับเขาเราแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย
เดิน แล้วก็อีกอันหนึ่งการเดินผมว่าเพราะว่าอย่างเช่นที่คุณเศรษฐาพูดถึงเรื่องของการเป็นผู้นำเนี่ยคือผู้นำไม่ใช่เพียงแค่อยู่ในห้องแอร์
ครับ
พอเดินไปปั๊บเนี่ยมันมีรังสีอะครับมันรังสีทำให้งานจบเร็วได้
ใช่ ครับแต่ต้องบอกอย่างนี้ผมก็มีทีมงานที่ดีนะคือต้องเรียนว่าเราหาทีมงานที่ดีแล้วที่ผมว่าอันหนึ่งที่ทำให้เราสำเร็จได้คือทีมงานเรา ไม่มีประสบการณ์อ่ะ เฮ้ย
<laughs> ความไม่รู้คือความรู้อย่างหนึ่ง
คืออันนี้มีความรู้นะแต่ทีมงานเราไม่เคยทำการเมืองไง
เออ เออ
นี่ถามว่าการทำการเมืองหรือทำงานราชการมาก่อนเนี่ยมันคือต้นทุน
ครับ
ที่ทำให้เรามีกรอบความคิดไง่
ใช
ถูกไหมถ้าเกิดเราเคยราชการมาก่อนเราราชการมาแก้ปัญหาเดิมๆมันก็คือคิดแบบกรอบเดิมไงนี่เด็กเราไอ้กลุ่มเราเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ คือไม่รู้ก็เลยชอบเสี่ยงไง
ครับ
คือมันไม่รู้ก็เลยไม่กลัวมันก็เลยคิดนอกกรอบได้เยอะ
อืม
นะผมว่าอันนี้ก็เป็นแนวคิดหนึ่งว่าบางทีเราเอาคนรุ่นใหม่มานี่ดี
ครับ
เพราะเขาไม่มี business model หรือไม่มีรูปแบบเดิมที่ติดอยู่ในใจ
อืม
นั้นการคิดนอกกรอบเขาคิดได้ง่ายกว่าถูกไหมการเอาแท็ฟฟี่ฟองดูมาอย่างเงี้ยทุกคนตอนแรกกลัวหมดเลยว่าจะมีปัญหาแต่พอเอาคนรุ่นใหม่มามันทลายกำแพงได้ง่าย
อืม ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ